ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอบคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับมีคอมเมนต์ถามเรื่องเต้ยเกตเจ็ดมาเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้จะเล่ายังไงดีเพราะว่า ตอนที่ว่าเต้ยมาอยู่แดนหน้านะครับที่มาเจอผมนะครับตอนนั้นเต้ยก็นิ่งแล้วนะครับไม่ได้เกเรเหมือนสมัยก่อนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติสักเท่าไหร่นะครับแต่รู้ว่าเขามีชื่อมาแล้วนะครับเต้ยนะครับ เต้ยเป็นเพื่อนผมนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับตอนนั้นบ้านเกตเจ็ดกับบ้านใต้นะครับผูกกันนะครับแดนห้านะครับ ผมจะเล่านี้ก่อนว่าบ้านเกตเจ็ดตอนนั้นนะผมมีเพื่อนคู่ผมนะครับอยู่เมืองกาญคนหนึ่งครับแล้วก็อยู่ราชบุรีคนหนึ่ง แล้วก็อยู่ประจวบ แล้วก็เพชรบุรี นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าเกตเจ็ดเข้ามานะครับจะมาอยู่ด้วยกันกับผมนะครับอะไรประมาณนี้ครับจะมาจากเมืองกาญนครปฐมก็ ผมมีเพื่อนอยู่เมืองกาญคนครับคู่ผมนะครับแล้วก็ราชบุรีก็กำนันแปะนะครับ ถ้าเกตราชบุรีเข้ามาก็มาอยู่ด้วยกันกับพวกผมนี่แหละครับแล้วก็เพชรบุรีก็เข้ามาก็มาอยู่ กับบ้านผมนี่แหละครับอยู่ด้วยกันนะครับเพราะตอนนั้นผมรวม วัวเขตเจ็ดมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เลยเหมือนเขตเจ็ดเข้ามาก็มาอยู่ด้วยกันนะครับผูกกันนะครับแล้วเต้ยนะครับเต้ยผมชอบอย่างหนึ่งคือเต้ยจะทำอะไรก็จะมีวงเล็บนะครับกับพวกกับเพื่อนนะครับก็จะเป็นคนหัวฉลาดหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่คนเดินหัวกับเพื่อนนะครับไม่ใช่นะครับ วันก็ปล่อยวันเดียวผมนะครับมาอภัยของท่านประเทพนะครับ ผมเป็นคนไปส่งเขานะครับตอนนั้นว่าวันปล่อยวันแรกนะครับปล่อยพร้อมกันนะครับเป็นเพื่อนกันครับเพื่อนดีกันนะครับ วีรกรรมแดนห้านะครับเต้ยจะไม่ค่อยมีนะครับตอนนั้นเพราะนิ่งแล้วครับ ถามมาเต้ยคบได้ไหมคบได้นะครับ สมัยก่อนตอนวัยรุ่นผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเดินแรงมาประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับ รู้เฉพาะ อยู่แดนห้าเขานิ่งแล้วนะครับนิ่ง นั่นแหละครับเป็นเพื่อนผมเลยนะครับเพื่อนรักกันนี่แหละครับผูกกันนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับแดนห้าตอนนั้นนะครับ นั่นแหละครับประวัติเต้ยนะครับผมก็รู้แค่นั้นนะครับไอ้ก่อนหน้านั้นไม่เคยเจอผมก็ไม่รู้ว่าเขาเดินแรงมาประมาณไหนนะครับ เอาเท่าที่ผมรู้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาสรุปว่าบ้านเกต7นะครับ ผูกกับบ้านใต้นะครับช่วยเหลือกันนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ